สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาที่วัดจุกกระเชอนะครับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ หลวงปู่เริ่มปรโมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ วันพระก็จะทำบุญนะครับ แล้วก็มีงานประจำปีก็จะทำกิจกรรมทำงานตรงนี้นะครับ มียกช่อฟ้านะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นวิหารหลวงปู่เริ่มนะครับ พระครูศรีชพังคสังวรนะครับ จะมีรูปหล่ออยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นหอพระประธานนะครับ พุทธมิมิตรนะครับ ก็จะมีพระประธานมีอะไรอยู่ตรงนั้นได้นะครับ กราบไหว้บูชาได้นะครับ ด้านนี้ก็กำลังก่อสร้างก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่เริ่มองค์ใหญ่นะครับ เพิ่งจะทำนะครับ น่าจะได้ประมาณสัก1 ปีแล้วนะครับ เพิ่งมีงานประจำปีไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาถึงวันที่ 6 มีนาที่ผ่านมานะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ นี่ครับหลวงปู่เริ่มองค์ใหญ่นะครับ มากราบมาเที่ยวชมหลวงปู่เริ่มนะครับ ได้นะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ วัดจุกกระเชอเดี๋ยวผมจะพาไปวิหารหลวงปู่เริ่มนะครับ วิหารหลวงปู่เริ่มก็จะมีรูปเหมือนนะครับ หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่เริ่มอยู่ด้านในนะครับ หลวงปู่เริ่มก็เป็นพระเกจิภาคตะวันออกนะครับ หลวงปู่เริ่มก็เรียนวิชาจากหลายๆหลวงพ่อนะครับ หลายคณาจารย์นะครับ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามกำลังศรัทธาแล้วก็จุดธูปบูชาตรงนี้นะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ พระโชติโพภิกขุขันธ์นะครับ ฉิมพาลีนะครับ เจ้าอาวาสองค์แรกนะครับ หลวงปู่เริ่มก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ ต่อมา หลวงปู่เริ่มมรณภาพปี 2538 นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เริ่มปรโมนะครับ วัดจุกกะเณอนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ มากราบหลวงปู่มาขอพรหลวงปู่ได้นะครับ ขอบารมีหลวงปู่เริ่มนะครับ คุ้มครองทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ